สวัสดีค่ะแม่แอน
กาย
ตอนนี้นะคะเราอยู่โรงเรียนอนุบาลโรจจิราภา
มาทำอะไรกันเหรอคะ
นี่กายแต่งตัวแบบนี้ดูออกไหมคะว่าทำอะไร
ทำอะไรคะ
มางานรับอนุบัตรค่ะ
โอ้ยแต่งตัวจะเท่เชียวนะคะเนี่ย
แต่ว่าหนูต้องไปบ้านบอลแล้ว
ไปไหนครับฮะ
นี่เรียกส่งตัวแล้ว
เข้าห้องสอบ
อ๋อ
ให้เข้าห้องประชุมแล้ว
วันนี้จะมีงานอะไรบ้างเหรอคะ
มีก็มอบอนุบัตรอะไรเงี้ยค่ะเหมือน
อ๋อ
รับปริญญาฟันน้ำนมค่ะ
อ๋อโอ้โห มีฟันแท้บ้างยังครับ
ยังเลย
นะ รับปริญญาโอ้โห
ยังไม่ฟัน
วันน้ำนมหลุดแล้ว
เท่จังเลย
ยังไม่หลุด
ฟันอะไรนมหลุดครับอะ
น้ำนมหลุดแล้ว
อ๋อ
ยังไม่หลุดอ่ะเดี๋ยวขอตัวไปส่งน้องกายก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว
ยังไม่หลุด
อ่า
รอดูแล้วกันว่า
วันนี้จะมีอะไรบ้างค่ะ
ลำดับมันจะมีอะไรบ้างนะคะ
สำหรับงานวันนี้จะมีอะไรบ้างคะ
วันนี้นะคะก็เดี๋ยวก็ตอนนี้เขาเรียกรวมเด็กเข้าไปพักก่อนใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาก็จะเอาเด็กไปนั่งตรงเก้าอี้ที่จัดไว้ให้หน้าเวทีค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีการกล่าวอะไรเล็กน้อยแล้วก็เด็กๆรับอนุบัตรค่ะ
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
ส่วนวันนี้น้องกายเนี่ยเป็นตัวแทนด้วยนะคะ
ตัวแทนอะไรคะ
กล่าวคำกรอนค่ะ
ข่าวความกรเหรอคะอ๋อ
ใช่
โอเค เวที พิธีมอบอนุบัตร คำว่าอนุบัตรนี่แปลว่าอะไรเหรอคะอนุบัตร
ก็ คล้ายๆปริญญาไหม
อนุ อนุแปลว่าเล็กค่ะ
เล็กเหมือนอนุบาลค่ะบัตรก็คือประกาศนียบัตรอะไรอย่างเงี้ย
บัตรแปลว่าอะไรคะบัตรเล็กๆค่ะ <laughs> อ๋อ โอเค
เดี๋ยวใกล้จะเริ่มพิธีแล้วค่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวเด็กๆเขากำลังจะต่อแถวน่าจะต้องเดินผ่านทางนี้แหละ
เออมันเร็วมากเลยนะคะนี่เพราะว่า
4 ปีกับที่นี่ค่ะแล้วก็
4 ปีเหรอคะอ๋อ
น้องกาย4ปีแต่ควบกับน้องเกรซคือตอนนี้เราอยู่กันประมาณเตรียมอนุบาล
ตั้งแต่ ตั้งแต่อะไรฮะตั้งแต่ เตรียมอนุบาลอนุบาลหนึ่ง
2 แล้วก็ 3
อนุบาลสองตอนนี้อนุบาลสามกำลังจะจากไปแล้วค่ะจะไปโรงเรียนไหนแล้วคะ
ใช่แล้ว เราจะไม่ได้มาโรงเรียนนี้อีกแล้วนะคะแต่ก็คือนึกๆแล้วก็แบบเหมือนแอบผูกพันแล้วก็รู้สึกใจหายไงไม่รู้
เออมาวันแรกยังร้องไห้เล็กๆอยู่เลยนะฮะ
ใจหายไหมคะป๊าป๊า ร้องไห้เลย
เออ
เกาะแกล้งเกาะขาแม่แอนส่งเข้าห้องก็ยังงงๆเพราะว่าตอนสมัยน้องกายเข้าเรียนที่เนี่ยคือเขาเห็นเจเจมาโรงเรียนแล้วใช่ไหมเขาก็เลยอยากจะมาโรงเรียนบ้างแต่ว่าด้วยความที่เขาไม่เคยห่างแม่ห่างพ่อเลยพอมาถึงเขาก็จะงงๆไปหาของเล่น
เออ
แล้วแม่แอนเห็นว่าไม่ร้องไห้ก็เลยกลับแต่ระหว่างนั้นกลางวันคุณครูก็บอกว่ามีร้องไห้บ้างนะคะคุณแม่แต่ก็ร้องแล้วก็หยุดไม่ได้แบบร้องตลอดเวลา
อืมเพราะว่าเขาเห็นพี่เขามาก่อนไงใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วจังหวะที่พีคคืออะไรวะตอนมารับกลับบ้านคือแค่เห็นหน้าปุ๊บนะปล่อย
<laughs> ร้องไห้
ขึ้นมาทันทีเลยอะไร
ครูบอกว่าวันแรกๆเนี่ยต้องไปตามเจเจมาจากห้องนะ
ใช่มาช่วยอยู่เป็นเพื่อนน้องหน่อยให้รู้ว่าตรงนี้พี่
มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย <laughs> แล้วเจเจบอกว่ามาทำอะไรนะ
ทำมาให้น้องขี่คอ
<laughs>
จากสถานที่ไปลุ้นไปนะคะ
กาย
ตอนเย็นฟ้ามืดมาตายแน่ๆเลยคนปักตะไคร้ไม่ได้ ค่ะ เด็กหญิงระวงร่องน้องโซนินชั้นอนุบาล 3/5 ค่ะ สุภสิทธิ์ภักดีทรัพย์น้องนายชั้นอนุบาล 3/3 ค่ะ เด็กหญิงระดาพรยุทธพงศ์น้องใบตองชั้นอนุบาล 3/6 ค่ะ เด็กชายอัคราพิพัฒน์สีมาพิเชษน้องกายชั้นอนุบาล 3/3 ค่ะ เด็กชายอภิภูแก้วมณีน้องโอมชั้นอนุบาล 3/3 ค่ะ วิกกี้ชั้นอนุบาล
ได้แล้ว
3/6 ค่ะ
อนุบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปพิธีอะไรคะ
ท่องคำกรกล่าวลาคุณครูนะคะ
โอเคไปไหนแล้วคะตัวแทนคำกรนี้คือใครคะ
ใจเย็นๆค่ะหลายคนมีหลายคนค่ะ
อ๋อหลายคน ตัวแทนจะลืมกรไหมเนาะ
นี่เขาก็จะเรียกเป็นห้องๆไปนะคะ
เรียกเป็นห้องๆแล้ว
ตอนนี้เรียกอนุบาล 3/1 ก่อนน้องกายอยู่ 3/3 ค่ะ
อ๋อ เอามันไม่ได้ต่อกันเหรอคะ
นี่เตรียม ก็ 3/1 3/2 3/3 ไงไล่ตามห้องไป
อ๋อค่ะ มาแล้วมาแล้วนี่นักเรียนมาแล้วค่ะ กาย จำได้เปล่า จำได้
ต่อไปเป็นตัวแทนชั้นอนุบาล 3/3 นะคะ
โฟกัส พูดดังๆนะโฟกัส
ทำสั่งคำสอนที่ครู ทุกสิ่งนี้คุณค่ามี นิสาวสุดจดจำไว้ สิ่งนี้คุณคอยเกื้อกูล ทดแทนคุณด้วยการเป็นคนดี ขอบคุณค่ะทำนี้จบแล้ว
พูดดังๆนะ
หนึ่
ให้เฉยๆให้กูวิเหรอคะให้กูวิเรียนด้วยกัน บอกหน่อยสิ
เขินเขินมีเขิน
เอาพูดอะไรเร็วๆเราฟังอยู่
เขินเนี่ย
เดี๋ยวกายจะไม่เจอครูวิแล้วนะ
ไม่ต้องปิดหรอกลูก
ไม่นะ
ไม่มาให้เจอเดี๋ยวครูวิก็ไปเปิดยูทูบดู
นะ
ขอบคุณคุณครูก่อนเร็วไหว้คุณครูก่อนเร็วลูก
กอดครูทีนึงกอดครูทีนึงกอดครูทีนึงเร็วๆกอดครู เร็ว
เขินอ่ะเขิน เดี๋ยวไม่เจอครูอวบแล้วนะ
แล้วนะครับเอาเขินอะไรอะลูก
เขินไม่พูดเลย
เป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
คุณครูให้พรสิทธิ์หน่อยค่ะ
เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะครับ เขียนหนังสือสวยๆนะครับลายมือสวยขึ้นหรือยังครับลายมือสวยหรือยังลูก
ไม่สวยเลยค่ะกอดครูทีนึงกอดครูทีนึงแล้วกอดครูทีนึงกอดครูทีนึง
จบแล้ว
จบแล้วเย้
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย